อ่ะเอาแล้วนะคะ อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะค่ะวันนี้นะคะครูก็มีคลิปนะคะเกี่ยวกับเรื่อง ภาษาไทยนะคะวิชาภาษาไทยนะคะมาเสริมให้กับนักเรียนนะคะบางคนก็ใครที่มีโอกาสได้ดูนะคะก็เข้าไปดูนะคะครูจะโพสต์เอาไว้ในในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะแล้วก็ใน YouTube โรงเรียนนะคะใครที่ไม่ได้ดูก็ไว้มาเปิดเทอมมาเรียนกันละกันเพราะครูเชื่อว่าหลายคนนะคะคงจะ มีโอกาสได้ดูน้อยคนนะคะเพราะว่าสื่อตอนนี้นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่มี โทรศัพท์นะคะไม่มี คอมพิวเตอร์ที่จะเอาไว้ดูตรงนี้นะคะอันนี้ก็ทำเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับนักเรียนบางคนที่สามารถจะดูได้นะคะอันนี้ไปเริ่มกันเลยนะคะอ่ะอันแรกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองนะคะซึ่งอาจจะเคยเรียนไปแล้วตอนชั้นป .สาม นะคะ คล้องจองอันแรกนะคะมาเริ่มเลยอันนี้คำคล้องจองคือคำที่มีสระแล้วก็พยัญชนะเป็นเสียงเดียวกันนะคะตัวสะกดเป็นแม่เดียวกันแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่กดต้องเป็นดอเด็กนะคะนี่อาจจะเป็นตัวอื่นที่อยู่ในแม่กดซึ่งไม่ตรงมาตราก็ได้นะคะเราเรียกคำที่อยู่ในแม่เดียวกันแล้วก็มีตัวสะกดตัวเดียวกันว่า คำสัมผัสนะคะอ่ะไปต่อนะคะลักษณะของคำคล้องจองนะคะก็จะมีคล้องจองหนึ่งพยางค์คือมีพยางค์เดียวสระเสียงเดียวนะคะมาตราตัวสะกดก็เป็นตัวเดียวกันนักเรียนดูตามภาพครูเลยนะคะอ่านตามอ่านเองก็ได้นะคะ นะคะอ่ะตัวอย่างอย่างอันนี้นะคะเป็น สระอินะคะเป็นสระอิแล้วก็ แม่กลอย่างเช่นอันแรกบินนะคะก็คู่กับดินนะคะหากับตาอันนี้น่าจะเรียนแล้วตั้งแต่ป สอง ป สาม แล้วนะคะทบทวนก่อนนะคะรักสระอะนะคะแล้วก็แม่กบนะคะรักกับหักนะคะเปียกกับเรียกนะคะอ่ะดูตามไปเลยนะคะแก้วนะคะแก้วกับแล้วนะคะอันนี้น่าจะได้ละนะคะนอกจากนั้นก็มีสองพยางค์นะคะอย่างเช่นคำที่มี คำที่มีตัวสะกดนะคะเป็นเหมือนกันเลยคือมีเป็นพยัญชนะ เดียวกันแม่เดียวกันนะคะสระเดียวกันอยู่ข้างท้ายอ่ะมาดูตัวอย่างเลยดีกว่าเดี๋ยวงงนะคะอ่ะอันนี้สองพยางค์คือมีพยางค์ที่หนึ่งกับพยางค์ที่สองมาจับคู่กันนะคะตัวสุดท้ายของพยางค์แรกนะคะจะมาอยู่ สัมผัสกับตัวหน้านะคะอย่างนี้ดูต่อไปเลยจะได้ไม่งงนะคะอ่ะอย่างอันนี้นะคะรถม้ามีสองพยางค์รถกับม้าสองพยางค์นะคะ หาของหาของหาหนึ่งพยางค์ขอหนึ่งพยางค์หาของสองพยางค์นะคะสระอาเหมือนกันคือสัมผัสตัวแรกนะคะกับตัว ตัวสุดท้ายกับตัวแรกจะคล้องจองกันนะคะอ่าดูอันอื่นบ้างดูอย่างเช่นอันนี้ไว้เนื้อนะคะแล้วก็เชื่อใจนะคะอ่ะเนื้อสระเอือนะคะกับเชื่อก็สระเอืออันนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะอ่ะไปดูข้างนู้นเลยรู้มากนะคะกับยากนานตกจอไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะรู้มากสระอาแล้วก็แม่กบกับยากก็สระอาแม่กบเหมือนกันนะคะอ่ะดูต่อไปนะคะ นอกจากสองพยางค์แล้วเราก็มีคำคล้องจองที่เป็นสามพยางค์นะคะหรือเป็นกลุ่มคำซึ่งอาจจะ ไม่มีความหมายก็ได้นะคะมาลองทำกันก่อนนะคะอ่ะสามพยางค์อันแรกนะคะอันนี้เป็นแผนผังของมันนะคะจะมีสามพยางค์ซึ่งตัวสุดท้ายจะไปสัมผัสกับ ตัวที่หนึ่งก็ได้นะคะคล้องจองกับตัวที่หนึ่งก็ได้หรือคล้องจองกับตัวที่สองก็ไม่ผิดก็ได้ทั้งสองอันเลยนะคะดูตัวอย่างนะคะอ่ะ เด็กคนเก่งเร่งรีบเรียนนะคะเก่ง นะคะสระเอนะคะมีงองูตัวสะกดคล้องจองกับตัวแรกคือเร่งนะคะเร่งรีบเร็วและคำที่คล้องจองกันนะคะคำคล้องจองนักเรียนต้องดูที่มันความหมายไปด้วยกันไปทางเดียวกันนะคะไม่ใช่เด็กเรียนเก่งกินขนมอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันคนคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ หรืออีกอันนึงอ่ะดูที่สัมผัสอีกอันนะคะหยิบหนังสือถือกระเป๋านะคะสระอือนะคะซื้อกับถืออ่ะคล้องจองกันนะคะอ่ะ หรืออันนี้นะคะยุคโควิด ปิดปากไว้สระอินะคะสระคือสระอิสระเดียวกันนะสระอินะแม่กดคือดอเด็กนะคะยุคโควิดปิดปากไว้อ่ะดูต่อไปนะคะนอกจากสามพยางค์แล้วก็จะมีคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะ ก็เหมือนกันนะคะมีสี่พยางค์นะคะอ่ะดูแผนผังเลยดีกว่าจะได้ไม่งงนะคะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่พยางค์เหมือนเหมือนสามพยางค์เลยก็คือตัวสุดท้ายของ วรรคแรกนะคะกับ คล้องจองกับตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองก็ได้นะคะเหมือนสามพยางค์เลยนะคะอ่ะไปดูตัวอย่างนะคะ เจ้าแมวใจดีมันมีความสุขนะคะอันนี้สัมผัสคล้องจองกับตัวที่สองนะคะดีสระอีคล้องจองกับคำว่ามีก็ถูกเหมือนกันนะคะหรือ คิดไม่ออกนะคะนักเรียนบอกว่าคิดไม่ออกครับครูครับสัมผัสอันแรกได้ไหมครับอ่ะอันนี้ก็ได้มาลัยพวงน้อยนะคะร้อยมาจากใจก็คือน้อยตัวสุดท้ายสัมผัสกับ ร้อยซึ่งเป็นพยางค์แรกเหมือนกันก็ถูกเหมือนกันไม่ผิดนะคะเพราะว่าสี่พยางค์สามารถสัมผัสได้ทั้งทั้งตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองนะคะหมูอบจากเตาอ่ะดูตามครูเลยนะคะกลิ่นเย้ายวนนักอ่ะอันนี้สัมผัสคล้องจองกับตัวที่สองนะคะเตากับเย้าไม่จำเป็นว่าเอ่ออันแรกไม่มีวรรณยุกต์อันที่สองมีวรรณยุกต์อ่ะได้เหมือนกันวรรณยุกต์ไม่เกี่ยวนะคะอยู่ที่สระกับ ตัวสะกดแค่นั้นเองนะคะอ่ะหรืออันนี้อันหนึ่งพี่สาวของฉันฝันอยากเป็นหมอนักเรียนสังเกตว่าเนื้อหาของเรื่องนะคะจะต้องคล้องจองกันไปในทางเดียวกันนะคะฉันคล้องจองกับคำว่าฝันนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นไม้หันอากาศนะเป็นสระอะก็ได้นะคะอ่ะ หมดหรือยังอ่ะข้อสังเกตเขาบอกว่าคำคล้องจองนะคะที่ครูให้ไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวอย่างเนี่ย อ่ะเป็นคำคล้องจองพื้นฐานที่เอาไว้เวลาเนี่ยเราไปแต่งกลอนแปดกลอนหก กาบยานีสิบเอ็ดหรือว่ากลอนสุภาพคือมันเป็นพื้นฐานแค่นั้นแต่เวลาเราไปแต่งเป็นกลอนเนี่ยนะคะนักเรียนก็ ต้องแต่งตามรูปแบบที่เขาให้มาอย่างเนี้ยเขาบอกว่าอย่างกาบยานีสิบเอ็ดมีสิบเอ็ดพยางค์นักเรียนก็ต้องแต่งตามรูปแบบเขานะคะว่าคล้องจองคำไหนนักเรียนก็ต้องให้คล้องจองคำนั้นเพราะนักเรียนฝึกมาแล้วแหละสองพยางค์คล้องนี้นะสามพยางค์อย่างนี้สี่พยางค์ห้าพยางค์เพราะนั้นถ้าเป็นกาบยานีสิบเอ็ดอย่างเนี้ยเป็นตัวอย่างกาบยานีสิบเอ็ดนะคะเขาก็มีตัวอย่างมาให้ว่าต้องคล้องจองตัวสุดท้ายกับตัวที่สามนักเรียนก็หาคำที่เป็นสระเดียวกันนะคะมี พยัญชนะมีพยัญตัวสะกดตัวเดียวกันตามรูปแบบของเขานะคะอ่าอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างของกาบยานีสิบเอ็ดนะคะ เพราะเอ่อเพราะครูผู้นำทางใช่เรือจ้างรับเงินตราพุ่มพานจึงนำมากราบบูชาพระคุณครู หญ้าแพรกแทรกดอกไม้พร้อมมาลัยอันงามหรู เข็มดอกอ่อนช่อชู จากจิตหนูผู้รู้คุณอันนี้กาบยานีสิบเอ็ดหน้าห้าหลังหกนะคะก็เป็นสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดพยางค์นะคะอันนี้ตัวอย่างของกาบยานีสิบเอ็ดนะคะซึ่งนักเรียนใช้ นักเรียนจะใช้คำที่ครูบอกเมื่อกี้แหละคำคล้องจองสาม สี่นะคะมาเป็นแนวทางในการทำอันเนี้ยได้นะคะนักเรียนเรียนชั้นต่อไปก็จะเจอยากกว่านี้นะคะนอกจากนั้นจะมีกลอนสุภาพนะคะ อ่าอันนี้น่าจะเคยได้ยินนะคะเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ใจต่ำเป็นได้เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาทุกคืนวันสุขสันต์จริงอันนี้เป็นตัวอย่างของกลอนสุภาพนะคะเขาให้สัมผัสนะคะให้คล้องจองตัวที่สามเห็นไหมสูงที่ครูโยงไว้นะคะสูงกับยูงนะคะ จะคล้องจองกันตัวที่สามนักเรียนก็แต่งคำให้คล้องจองในพยางค์ในพยางค์ที่สามนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ นะคะซึ่งนักเรียนสามารถเอาไปฝึกได้นะคะฝึกได้ฝึก ฝึกทำแล้วไปเห็นคำคล้องจองเนี่ยสามารถโยงได้เลยนะคะโยงลองโยงดูว่าเอ๊ะพยาง อันนี้คล้องจองกับอันไหนนะคะแล้วคราวหน้านะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าครูได้สอนจริงๆนี่แหละต้องต้องฝึกทำอันนี้อาจจะยังไม่ได้ฝึกทำให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะแล้วคราวหน้าเราค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะอันนี้ไปฝึกทำก่อนนะแล้วค่อยมาเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ